โรงพยาบาลบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เป็นโรงพยาบาลชุมชน F2 ขนาด 30 เตียง ให้บริการจริง 45 เตียง ระดับบริการ S+ มีพื้นที่ทั้งหมด 52 ไร่ บุคลากรทั้งสิ้น 162 คน ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป และโรคทางสูตินรีเวช ผู้ป่วยนอกเฉลี่ย 220 รายต่อวัน ผู้ป่วยในเฉลี่ย 39 รายต่อวัน และผู้ป่วยผ่าตัดทางสูตินรีเวชเฉลี่ย 290 รายต่อปี
ปีพุทธศักราช 2559 โรงพยาบาลบึงโขงหลง เริ่มพัฒนาตามแนวทาง Green and Clean Hospital โดยการแยกขยะต้นทางในหน่วยงาน ปรับปรุงห้องน้ำทั้งหมด 58 ห้อง ปรับเปลี่ยนส้วมนั่งยองเป็นแบบชักโครก พัฒนาเรื่องความสะอาดเพียงพอและปลอดภัย ตามมาตรฐาน HAS และผ่านประเมินมาตรฐาน HAS ระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับการรับรอง Green and Clean Hospital ระดับดี ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับการรับรอง Green and Clean Hospital ระดับดีมาก ปีพุทธศักราช 2562 เป็นหน่วยงานที่มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล โดยใช้หลักการสุขาภิบาลอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านเกณฑ์อาชีวอนามัย 3 ใน 5 หมวด และได้รับการรับรอง Green and Clean Hospital ระดับดีมาก Plus ปีพุทธศักราช 2564 ประเมินรับรอง Green and Clean Hospital คงระดับดีมาก Plus ปีพุทธศักราช 2565 ผ่านการประเมินรับรอง Green and Clean Hospital ระดับท้าทาย ปีพุทธศักราช 2566 สมัครเข้าร่วมโครงการ Carbon Footprint และลงข้อมูลปีฐาน เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม 2566 ปีพุทธศักราช 2567 ได้รับการประเมินตามมาตรฐาน Green and Clean Hospital Challenge ระดับท้าทาย ด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ low Carbon โรงพยาบาลบึงโขงหลง มีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 20% โดยโรงพยาบาลดำเนินการพัฒนา 3 ขอบเขตตามกลไก 7 ประการ ดังนี้ ขอบเขตที่ 1 ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรง โรงพยาบาลบึงโขงหลงมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 2 เครื่อง ขนาด 300 และ 100 กิโลวัตต์ เนื่องจากโรงพยาบาลอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัด อยู่ปลายสายการส่งไฟฟ้า ทำให้ไฟตก ไฟกระชาก และไฟดับบ่อย โดยเฉพาะในฤดูฝน โรงพยาบาลจึงมีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้มีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอ มีรถยนต์ที่เติมน้ำมันดีเซลทั้งหมด 12 คัน ใช้ในการส่งต่อผู้ป่วย 4 คัน ใช้ในราชการอื่นๆ 8 คัน เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลชุมชนและห่างไกล มีการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า จำเป็นต้องใช้น้ำมันในการส่งต่อซึ่งมีระยะทางไกล เช่น โรงพยาบาลบึงกาฬ 68 กิโลเมตร โรงพยาบาลสกลนคร และโรงพยาบาลนครพนม 130 กิโลเมตร โรงพยาบาลอุดรธานี และโรงพยาบาลหนองคาย 180 กิโลเมตร และโรงพยาบาลศรีนครินทร์ 270 กิโลเมตร เป็นต้น จึงมีการใช้รถไฟฟ้าทดแทน 5 คัน เช่น ใช้ขนขยะติดเชื้อจำนวน 1 คัน ใช้รับส่งเครื่องมือ ผ้าในงานซักฟอก ซัพพลาย 2 คัน ใช้ขนส่งอาหารผู้ป่วย 1 คัน ใช้รถกอล์ฟรับส่งผู้ป่วยในโรงพยาบาล 1 คัน นอกจากนี้ยังมีนโยบายเพื่อลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เช่น ทางเดียวกันไปด้วยกัน จอดรถเกิน 5 นาที ดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง กำหนดความเร็วในการขับรถตามกฎหมายกำหนด บำรุงรักษารถเป็นประจำ เน้นประชุมออนไลน์เพื่อลดการเดินทาง ส่งเอกสารที่จำเป็นและรอได้ฝากไปกับรถรีเฟอร์ เป็นต้น การใช้ทรัพยากรสาธารณูปโภคได้แก่ การใช้สารดับเพลิง มีถังดับเพลิงทั้งสิ้น 44 ถัง เป็นถังสีแดง ผงเคมีแห้ง จำนวน 30 ถัง และสีเขียว เคมีน้ำ จำนวน 14 ถัง และมีแผนการจัดซื้อถังเคมีชนิด CO2 สำหรับห้อง Data Center จำนวน 1 ถัง มีเครื่องปรับอากาศทั้งหมด 78 เครื่อง เป็นเครื่องที่มีสารทำความเย็น R22 จำนวน 48 เครื่อง R32 จำนวน 23 เครื่อง และ R410 จำนวน 7 เครื่อง ซึ่งใช้ในเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่มากกว่า 30,000 BTU ในห้องคลอด ห้องผ่าตัด และห้องทันตกรรม มีการบำรุงรักษาด้วยการล้างฟิลเตอร์ เครื่องปรับอากาศ โดยบุคลากรในหน่วยงานทุกสัปดาห์ มีระบบการตรวจสอบและแก้ไขโดยช่างโรงพยาบาลเป็นประจำทุกเดือน และล้างทำความสะอาดคอยล์แอร์อย่างน้อยปีละ1ครั้ง มีแผนเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศที่มีสารทำความเย็น R22 เมื่อครบกำหนดการการใช้งานเป็น R32 ทั้งหมด เนื่องจาก R22 มีผลต่อการทำลายโอโซน และเกิดภาวะโลกร้อน และ R32 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีศักยภาพในการทำลายโอโซนต่ำกว่า โรงพยาบาลมีระบบบำบัดน้ำเสียแบบประยุกต์ ใช้ระบบ SBR ร่วมกับกรองไร้อากาศและบึงประดิษฐ์ รองรับปริมาณน้ำเสียได้สูงสุด 21,900 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ปริมาณน้ำเสียที่เข้าสู่ระบบบำบัดประมาณ 17,500 ลูกบาศก์เมตรต่อปี มีการเฝ้าระวังน้ำอื่น ๆ ที่อาจเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย โดยจดบันทึกปริมาณน้ำเสียที่เข้าระบบ เพื่อปรับปริมาณการใช้คลอรีน และปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่อง ขอบเขตที่ 2 กิจกรรมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมจากการใช้พลังงาน โรงพยาบาลบึงโขงหลงมีการกำหนดเป้าหมายและนโยบายลดใช้พลังงาน และบุคลากรปฏิบัติตามนโยบายการประหยัดใช้พลังงานไฟฟ้าด้วย 3 ป. คือ ปิด ปรับ เปลี่ยน อย่างเคร่งครัด ดังนี้ ป. 1 ปิด ปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้งาน ถอดปลั๊กเครื่องคอมพิวเตอร์หลังเลิกงานทุกครั้ง ถอดปลั๊กอุปกรณ์ความร้อน เช่น กาต้มน้ำ และเลือกตั้งอุณหภูมิให้ตัดไฟที่ 80 องศา ป. 2 ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ โดยปรับอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 28 องศา ร่วมกับเปิดพัดลม กำหนดเวลาเปิดเครื่องปรับอากาศ เมื่ออุณหภูมิภายนอกห้องเกิน 32 องศาเซลเซียส ยกเว้นหน่วยงานที่ต้องควบคุมอุณหภูมิห้อง เช่น คลังยา ศูนย์ Data Center เป็นต้น ปรับลดจุดให้บริการน้ำร้อนจากที่เคยมีทุกหน่วยงาน เหลือ 2 จุดที่อาคารผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน และปรับจุดบริการไมโครเวฟให้บริการจุดเดียว ปรับเปลี่ยนเวลาซักและอบผ้าในช่วงฤดูฝน จากการซักและอบผ้าหลายเครื่องพร้อมกัน เปลี่ยนเป็นซักผ้าตอนเช้าและอบผ้าตอนบ่าย เพื่อหลบพีคไฟ ส่วนในวันที่มีแดด ใช้การซักปั่นหมาดและตากผ้าแทนการอบผ้า ป.3 เปลี่ยน ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์จากโซลาร์รูฟท็อป ทดแทนการใช้พลังงานไฟฟ้าในอาคารบริการผู้ป่วยทั้งหมด รวมทั้งตึกอำนวยการ เริ่มติดตั้งและใช้พลังงานโซลาร์เซลล์จากปี 2563 ถึงปัจจุบัน รวมทั้งสิ้น 128 กิโลวัตต์ ทั้งระบบ on-grid และ off-grid เปลี่ยนหลอดไฟภายในอาคารเป็น LED ทั้งหมด เปลี่ยนระบบแสงสว่างนอกอาคาร ถนน และทางเดินทั้งหมดเป็นโซลาร์เซลล์ เปลี่ยนเครื่องปรับอากาศที่ใช้งานมากกว่า 10 ปี และเปลี่ยนเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ทั้งหมด เปลี่ยนตู้เย็นที่มีน้ำแข็งเกาะและกินไฟมากกว่าปกติออก ขอบเขตที่ 3 กิจกรรมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมอื่น ๆ มีการคัดแยกมูลฝอยเป็น 4 ประเภทคือ มูลฝอยทั่วไป กำจัดโดยเทศบาลบึงโขงหลง สัปดาห์ละ 3 ครั้ง เฉลี่ย 3,800 กิโลกรัมต่อเดือน ขยะเปียกจากโรงครัว แยกกรองน้ำออก วันละประมาณ 5 กิโลกรัม ให้คนภายนอกนำไปเลี้ยงสุกร มูลฝอยรีไซเคิลประมาณ 700 กิโลกรัมต่อเดือน นำไปจำหน่ายนำเงินเป็นสวัสดิการบุคลากร มูลฝอยอันตรายเฉลี่ย 83 กิโลกรัมต่อเดือน กำจัดโดยเทศบาลบึงโขงหลง นำส่ง อบจ.บึงกาฬปีละ 1 ครั้ง มูลฝอยติดเชื้อประมาณ 850 กิโลกรัมต่อเดือน กำจัดโดยบริษัทไทยเอนไวรอนเมนต์ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ในส่วนโรงพยาบาลมีนโยบาย 3R รักโลก Reduce Recycle Reuse คือลดการใช้ นำกลับมาใช้ใหม่ ใช้แล้วใช้ซ้ำ ดังนี้ Reduce ลดการใช้ โรงพยาบาลมีแนวทางลดการใช้กระดาษและหมึกพิมพ์ โดยนำระบบ Hot Office มาใช้ในการบริหารงานโรงพยาบาล ทั้งการลา ขออนุญาตไปราชการ ขอใช้รถ ส่งซ่อม ใช้ระบบ BKN สารบรรณ เรื่องเอกสารสารบรรณ กับหน่วยงานสาธารณสุขภายในจังหวัด กรณีส่งเอกสาร หน่วยงานสาธารณสุขนอกจังหวัดบึงกาฬ มีการปรับระยะขอบเอกสาร เพื่อลดจำนวนหน้าเอกสารที่จะส่งออก มีการใช้ระบบ OP IT Paperless ในหน่วยงานที่ให้บริการผู้ป่วยทั้งโรงพยาบาล ตั้งแต่ปี 2565 ทำให้ลดกระดาษและหมึกพิมพ์ได้จำนวนมาก และนโยบายลดการใช้ถุงพลาสติก โดยใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าใส่ยาแทนถุงพลาสติก ยกเลิกการใช้โฟมในโรงพยาบาล และไม่สนับสนุนให้มีผลิตภัณฑ์บรรจุโฟมมาจำหน่ายในโรงพยาบาล รีไซเคิล มีการคัดแยกขยะต้นทาง และนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว ลังกระดาษ คัดแยกและจำหน่าย และนำขวดพลาสติกบางส่วนมาทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกเพื่อกวาดใบไม้ Reuse ใช้แล้วใช้ซ้ำ การใช้ทรัพยากรสาธารณูปโภค ใช้กระดาษครบ2หน้า ใช้ผ้าเช็ดมือแทนกระดาษ ในหน่วยงานทั่วไปใช้แมสผ้าแทน Disposable Mask ใช้ภาชนะเสิร์ฟเบรกที่สามารถใช้ซ้ำได้ ในร้านค้าสวัสดิการโรงพยาบาล นำแก้วมาเอง ลดค่าเครื่องดื่มแก้วละ 2 บาท และนำขวดน้ำพลาสติกมาทำนวัตกรรมขวดเป่าปอด โรงพยาบาลบึงโขงหลง ผลิตน้ำประปาใช้เอง ปริมาณการผลิตวันละประมาณ 53 ลูกบาศก์เมตร โดยสูบน้ำจากแหล่งน้ำดิบบึงโขงหลง ซึ่งมีความขุ่นและตะกอนมาก มีการใช้สารส้มประมาณวันละ 8.5 กิโลกรัม หรือเดือนละ 250 กิโลกรัม เพื่อทำให้น้ำใสก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการเติมคลอรีน เพื่อลดปริมาณการใช้สารส้ม จึงมีนวัตกรรมการกรองน้ำดิบในระบบผลิตน้ำประปาให้มีความใสขึ้น หลังใช้นวัตกรรมพบว่าลดการใช้สารส้มลงเหลือวันละ 5.5 กิโลกรัม โรงพยาบาลบึงโขงหลงมีพื้นที่ทั้งหมด 52 ไร่ เป็นพื้นที่สีเขียวประมาณ 28 ไร่ มีต้นไม้ความสูง 130 เซนติเมตรขึ้นไป ขนาดเส้นรอบวง 15 เซนติเมตรขึ้นไป ประมาณ 1,760 ต้น เป็นต้นยางจำนวน 1,440 ต้น ที่ผ่านมามีการใช้ปุ๋ยเคมีในสวนยางประมาณ 500 กิโลกรัมต่อปี เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการใช้ปุ๋ยเคมีโดยใช้ปุ๋ยคอก และมีการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ แบบไม่พลิกกอง เพื่อทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีบางส่วน การกำจัดของเสียมีมาตรการลดของเสียทางการแพทย์ ขยะติดเชื้อมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เช่น ขยะติดเชื้อที่เป็นของเหลว ขยะติดเชื้อแบบมีคม ไม่มีคม และขวดวัคซีนมีชีวิต และส่งกำจัดตามมาตรฐาน มีการแยกประเภทของเสียทางการแพทย์ ได้แก่ มูลฝอยติดเชื้อ มูลฝอยอันตราย มูลฝอยทั่วไป และมูลฝอยรีไซเคิล เพื่อลดปริมาณของเสียทางการแพทย์ มีการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ซ้ำได้ เช่น นำแก้วส่วนตัวมาซื้อน้ำที่ร้านค้าสวัสดิการ ลดราคา 2 บาทต่อแก้ว นำถุงผ้าหรือตะกร้ามาใส่ยา นำแกลลอนน้ำยาต่างๆ มาใช้ ทิ้งของมีคมและขยะอันตราย การนำเศษอาหารไปเลี้ยงสุกรเป็นอีกแนวทางที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การพัฒนาอื่นๆ ด้านโครงสร้างเพื่อลดความร้อน เพิ่มพื้นที่สีเขียวสำหรับผู้มารับบริการ มีการสร้างสวนแนวตั้งทางด้านทิศตะวันตกของอาคาร เพื่อป้องกันแสงแดดและลดความร้อนในตัวอาคาร ภายในอาคารทาสีสว่าง สีเอิร์ธโทน ทำให้รู้สึกเย็นสบาย ติดลูกหมุนเพื่อระบายอากาศภายในอาคาร เปลี่ยนหลังคาเป็นแบบ PU โฟมเพื่อกันความร้อนและไม่ลุกลามกรณีเกิดไฟไหม้ จากการดำเนินงานพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำเปรียบเทียบปีฐาน 2566 กับปีปัจจุบัน 2567 ณ 30 กันยายน 2567 มีผลลัพธ์ของการพัฒนาดังนี้ พบว่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรงในขอบเขตที่ 1 มีแนวโน้มลดลง ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมจากการใช้พลังงานของโรงพยาบาล ในขอบเขตที่ 2 มีแนวโน้มลดลง ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมอื่น ๆ ของโรงพยาบาลในขอบเขตที่ 3 มีแนวโน้มลดลง สรุปภาพรวมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้ง 3 ขอบเขตลดลง 24.49% โดยสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเทียบกับปีฐาน 2566 มีแนวโน้มลดลงในขอบเขตที่ 3 และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในขอบเขตที่ 2 เนื่องจากปี 2567 ฤดูหนาวสั้น อากาศร้อน อุณหภูมิสูงขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 และยาวนานถึงเดือนมิถุนายน ทำให้อัตราการใช้เครื่องปรับอากาศสูงขึ้น และจำนวนชั่วโมงที่ใช้ต่อวันมากขึ้น โรงพยาบาลมีกิจกรรมส่งเสริมการนำของเสียมาใช้ประโยชน์ ด้วยการคัดแยกขยะต้นทาง โดยเฉพาะขวดพลาสติก จากการทิ้งเป็นขยะทั่วไป สามารถนำไปรียูส นำไปจำหน่ายได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากภายในโรงพยาบาลมีต้นไม้มากกว่า 1,700 ต้น โรงพยาบาลจึงได้นำเศษใบไม้มาทำปุ๋ยหมักเพื่อทดแทนปุ๋ยเคมี รวมทั้งการนำพลังงานทางเลือกมาใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้า ทำให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้ ภาพรวมการดำเนินงานโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ โรงพยาบาลบึงโขงหลง ณ 30 กันยายน 2567 เทียบกับปีฐาน 2566 พบว่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมีแนวโน้มลดลงจากปีฐาน การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการนำของเสียกลับมาใช้ประโยชน์ เช่น การคัดแยกมูลฝอยต้นทาง รวมการกำจัด การใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก แทนการใช้ปุ๋ยเคมี การใช้พลังงานทดแทน มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีฐาน การดูดกลับก๊าซเรือนกระจกจากพื้นที่สีเขียว การปลูกต้นไม้ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีฐาน โรงพยาบาลบึงโขงหลง มุ่งมั่นจะพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยที่สุด เพื่อโลก เพื่อเรา